เรื่องมีอยู่ว่านะครับพี่ออมในสมัยเรียนเนี่ยเคยทำผิดกฎโรงเรียนนะครับจนถึงขั้นเกือบโดนไล่ออกนะครับคุณพ่อเลยเกือบให้ย้ายไปเรียนโรงเรียนประจำที่เชียงใหม่เลยล่ะครับเรื่องเป็นยังไงพี่ออมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือก็ทำผิดกฎนั่นกฎนี่กฎนั่นกฎนี่มาตลอดแต่ตรงโรงเรียนออกมาเป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่แบบ60คะแนนอ่ะถ้าโดนตัดจิตพิสัยอ่ะคือโดนไล่ออกเขาเรียกว่าโดนใบแดง
อืม
เรื่องที่จะทำให้โดนไล่ออกอ่ะมันเป็นเรื่องอย่างเช่น1พกโทรศัพท์มาโรงเรียน10คะแนนทะเลาะวิวาท30คะแนนเวลาที่สะสมยอดไปเรื่อยๆแล้วพอมันถึง60อ่ะคุณต้องเตรียมเลยว่าคุณจะเรียนที่ไหนแล้วพ่อก็คือช้อยของพ่อคือออมต้องไปอยู่โรงเรียนที่ไกล
ครับ
และอยู่ ในที่แบบในเขาอ่ะแล้วเป็นคนโคราชนะพ่อพานั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่ขึ้นรถตู้แบบขึ้นแบบโหเหมือนขึ้นปายอ่ะเหมือนขึ้นเขาไปปายอ่ะ
อืม อืม
แล้วไกลมากเว้ยแล้วแบบพอขึ้นไปแล้วเป็นโรงเรียนที่แบบมีนักเรียนอยู่แบบ250คนไม่ถึงอ่ะแล้วพ่อตัดชุดให้ด้วยตัดชุดตัดทุกอย่างก็คือบอกว่าออมย้ายมาเรียนที่นี่แหละอะไรเงี้ยม.4 แต่สุดท้ายไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าขอร้องว่าแบบขอเรียนที่เดิมเหมือนติดเพื่อนอ่ะคือแต่ละเรื่องที่แบบทำอ่ะคือถ้าเรามองตอนเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดมากแต่ถ้าย้อนไปออฟยิ้มอะไรอ่ะ
ครับ
<laughs> มันแบบนิดๆหน่อยๆมันก็คือจะโดนแล้วไง
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่โดนก็ยังได้เรียนโรงเรียนเดิมจนจบม.6 ถูกไหมฮะ
จนจบม.6
เอาล่ะนะครับมาที่คุณลีและคุณออฟนะฮะคุณได้ฟังเรื่องไปแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
เฉยๆครับผมว่าเขาป่วนผม
พี่ออฟก่อน
ทำไมคุณคิดว่าเขาป่วน
ออฟว่าพี่ออมมาแสบจริงมีเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยจริงแต่ว่าเรื่องการย้ายไปเชียงใหม่เนี่ยออฟว่าคนเป็นพ่อแม่อะ ลูกสาวคนโตเนี่ยที่จะต้องย้ายออกไปนอกท้องถิ่นเนี่ยเขาคงแบบหวงอ่ะเขาจะไม่ผลักไสไล่ส่งลูก
อ่ะพี่ลีครับพี่ลีคิดเห็นว่าอย่างไร
จากที่ผมฟังแล้วผมไม่รู้สึกแปลกใจ ผมไม่รู้สึกประหลาดใจ จากการร่วมงานกับพี่ออมแล้ว พี่ออมคือหัวโจกที่ชอบทำร้ายผมเวลาผมอยู่ที่กองถ่าย เขามีความแสบมากผมสามารถ
เฮ้ยคืออะไรในฐานะ
เรียกพี่ออมว่าเป็นฆาตกรได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการให้เขาอยู่พวกเรา เราจะต้องเรียกเขาว่าแบบโค้ชออม เพื่อไม่ให้ตัวเองโดนกลั่นแกล้ง แล้วพฤติกรรมการแสบของเขาจนจะโดนไล่ออก จนต้องย้ายโรงเรียนนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง basic ของเขา ชัวร์เขาไม่ป่วนผมแน่นอน
เอาล่ะก่อนที่ลีและออฟจะตอบนะขอเตือนไว้ว่าเคยฟังออมเล่าเรื่องที่ดูเหมือนจะเว่อร์แบบนี้มันเป็นเรื่องจริงมาแล้วเอาละครับมาดูกันนะฮะคุณลีและคุณออฟนะฮะจะตอบว่าเรื่องนี้ของออมนะครับเป็นเรื่องจริงล้วนหรือป่วนเล่นนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ขอคำตอบครับ
บึ๊บ
จริงล้วนจริงล้วนอ่ะมาดูเฉลยกันดีกว่านะครับว่าสองคนนี้จะถูกและได้คะแนนหรือเปล่าออมครับเรื่องนี้ของออมนะครับที่เคยเกเรนะครับสมัยเรียนจนคุณพ่อเนี่ยนะฮะขู่แล้วก็จะให้ย้ายโรงเรียนไปเรียนที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล้วนหรือป่วนเล่นครับออม
คะ จริงล้วนค่ะ
จริงล้วนเย้ ทำให้ในข้อนี้นะครับผมคุณลีและคุณออฟนะครับได้คะแนนไปเพิ่มคนละ1คะแนนคือโดนจะพาไปจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือทุกอย่างเป็นเรื่องจริงแล้วก็ตัดชุดแล้วจำได้แล้วก็แบบไป school tour อะไรแบบเนี้ยแต่เราก็เออจำได้ว่าเราก็เออดูดูไปอย่างนั้นนะแต่ใจเราลึกๆคือแบบไม่เอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย